ครับผมนายผล มีศรีครับ เดิมทีผมก็ได้ใจ ชีวิตอยู่ต่างแดนนะครับ ไปทำงานอยู่ประเทศไต้หวัน เป็นระยะเวลาอยู่สองปี เนื่องจากบ่ประสบผลสำเร็จนะครับ ก็เลย กลับบ้านครับ เลยมาใจชีวิต แบบ พอเพียงนะครับ ก็แห่งส่วนหนึ่ง คือที่ได้รับข่าว จาก ตัดจากพระเจ้าอยู่หัว เนื่องจาก โครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ผมเนื่องจากว่าได้ยินทราบข่าวนี้แล้ว ผมก็เลยว่า มีความตั้งใจ ที่จะทำ เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แห่งประการหนึ่งก็ อายุของผม ก็ซึ่ง ก็ไว้ที่สูงอายุ แล้วจะมาใจ ชีวิตกับเศรษฐกิจพอเพียงนี่ มันเป็นสิ่งที่ดีมาก กับในครอบครัวของผม เพราะ เศรษฐกิจพอเพียงนี่ จะทำให้ผม อยู่ดีกินดี เออกับครอบครัวของผม จะต้องมาใจเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นหลักการเพื่อดำรงชีวิต กับครอบครัวของผมครับ ผมนายผล มีศรี อายุห้าสิบสามปี ครับสมรสกับนางดวนมีศรี มีบุตรธิดาเธอกันสามคน เป็นประจายสองคน ผู้หญิงหนึ่งคน ผมได้เดินทางกลับจากประเทศไต้หวันมา ผมก็ หันเดินทางเส้นนี้มาทำงานในด้านการเกษตรนะครับ ในแนวเศรษฐกิจพอเพียงเดินตามรอยพ่อหลวง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมาครับ ในพื้นที่ของผม แปดสิบเจ็ด ไร่ครับ ผมได้เดินดำเนินกิจกรรม ปลูกพืชแบบผสมผสานเลี้ยงสัตว์นะครับ ยกตัวอย่างพืชก็จะมีลำไย มีเงาะ มีส้มโอ มีฝรั่งนะครับ มีมะม่วง มีขนุน เอ่อมีมะพร้าวน้ำหอมนะครับแล้วก็อื่นๆหลายๆอย่างผมจะปลูกหมดพืชที่กินได้นะครับ แล้วก็แหมส่วนหนึ่งในด้านสัตว์ผมก็ได้เลี้ยงควาย เลี้ยงหมูนะครับ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ ด้านประมงก็มีกบมีปลา ครับ ครับที่ผมทำกิจกรรม แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงตาม พ่อหลวงนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมานะครับ ผมก็ได้สร้างเป็นศูนย์เรียนรู้ขึ้นมาแล้วก็มีประโยชน์กับครอบครัวมากๆเลยนะครับ อย่างผลไม้นะครับ ผลไม้ก็ อย่างลำไยนะครับก็นี่กับเป็นรายได้นะครับ แต่อย่างเงาะเป็นอย่างทุกอย่างที่ผมว่ามาจากชั้นต้นนะครับแล้วก็ เลี้ยงสัตว์นะครับผมเลี้ยงควายเนาะผมก็ได้ มูลของควายไปทำปุ๋ยหมัก เลี้ยงหมูก็ได้ขายหมูแล้วก็มูลหมูก็ได้ไปทำปุ๋ยหมัก นะครับ เลี้ยงไก่ก็ได้ขายนะครับเลี้ยงเป็ดก็ได้ขายเลี้ยงกบ เอ่อเลี้ยงปลานะทุกชนิดไอ้ ทุกอย่างเนี่ยผมได้ขายทั้งนั้นนะครับ ผมก็ได้ทำเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับเกษตรกรได้มาศึกษาดูงานครับผมนี่ก็ได้เป็นวิทยากรนำเสนอเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆในศูนย์เรียนรู้ของผม นะครับ แล้วก็ได้ขยาย ให้กับเจ้าบ้านพี่น้องเจ้าบ้านนะครับได้ทำปุ๋ยใจเองนะครับปลูกพืช ผักสวนครัวรั่วกินได้นะครับอันนี้ก็ทำมาได้หลายปีแล้วนะครับผมก็ขยายให้เปิ่นไปในพื้นที่ชุมชนนี่ก็ของเขตอำเภอภูซางหรือว่าจังหวัดพะเยาเนี่ยตามที่เปิ่น มาศึกษาดูงาน ในด้านสังคมนะครับผมก็ได้เป็นวิทยากรนะครับมันไปเชิญผมไป วิทยากรใน พื้นที่เดียวกันก็มีต่างอำเภอต่างจังหวัดก็มีนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ได้ เป็นกรรมการส่วนร่วมในชุมชนนะครับ ก็เป็นยกตัวอย่างเป็นคณะกรรมเออเป็นประธานกรรมการ กลุ่มยางพาราของตำบลภูซาง เป็นหมอดินอาสาของอำเภอภูซาง เป็นกรรมการพัฒนาสังคมของหมู่บ้าน ครับพื้นที่ของผมหกสิบไร่ผมก็ได้จัดสรรปันส่วน เอ่อแบ่ง เอ่อการ ปลูกพืช หลายชนิดนะครับเพื่อผสมผสานกัน ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครับก็โดยแบ่งจัดสรรดังนี้นะครับ คือพื้นที่ปลูกยางพาราสามสิบไร่ แล้วก็ปลูกลำไยยี่สิบไร่ แล้วก็เป็นแปลงหญ้าอยู่ แปดไร่แล้วก็เป็นที่อาคาร แล้วก็ที่เลี้ยงหมูนะครับ สองไร่ นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเป็นสัตว์แบ่งเป็นสัดส่วนการเลี้ยงสัตว์นะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นโรง ของของควายครับ แถมส่วนหนึ่งก็คือเป็น โรงเลี้ยงหมูนะครับ เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงกบ แล้วขุดสระน้ำ เลี้ยงปลา นะครับ เพื่อ สระน้ำนั่นก็ได้ใช้ประโยชน์อยู่สองอย่าง ประโยชน์ที่หนึ่งก็คือเลี้ยงปลา ประโยชน์ที่สองก็คือผันน้ำเข้ามาใช้เกี่ยวกับ พืชต่างๆที่ผมได้ปลูกในพื้นที่ตามที่ผมจัดสรรนะครับ ครับผมก็ยังได้เลี้ยงควายเลี้ยงวัวนะครับ ก็สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุด ที่การเลี้ยงควายนี่ก็คือ ได้รับพระราชทานป่อพันธุ์ควาย จากพระเทพ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับ เนื่องจากการเลี้ยงควายนี่มัน เลี้ยงไว้เพื่อ เอ่อใจแรงงาน นะครับ แล้วก็แหมอย่างหนึ่งก็คือมูลของควายของงัวเนี่ย ก็ไปทำประโยชน์เอาไปหมักเป็นปุ๋ยมาใจกับพืช ทุกอย่างที่อยู่ในสวนครับ ครับสำหรับอาหารของควายนั่นผมก็ได้จัดแปลงหญ้าขึ้นหนึ่งแปลงประมาณแปดไร่นะครับ ก็ชนิดของหญ้านั่นก็คือหญ้าลูซีนะครับ เป็นอาหารควายที่ดีมากนะครับ ผมก็ยังได้ส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝกกับกลุ่มต่างๆ ที่นำ ใบหญ้าแฝกไปใช้ผลิตภัณฑ์จักสานในกลุ่มแม่บ้าน ยกตัวอย่างแม่บ้านหมู่หกทุ่งติ้ว หมู่หกบ้านแก่ใหม่ แล้วก็บ้านก้อหลวง บ้านโป้งหลวงนะครับ หลายๆกลุ่มที่ผมได้ส่งเสริม ครับ เรื่องประโยชน์ของหญ้าแฝกนั่นนะครับ เพราะผมก็เดินตาม รอยพ่อนะครับ เพื่อเอามาใช้ประโยชน์ ใช้กับเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อป้องกัน ดินพังทลาย ปลูกไปเพื่อทลาย หน้าดานของดินนะครับ ปลูกไว้เพื่อ รักษาความชื้นของต้นไม้นะครับ แล้ว ตัวหญ้าแฝกเนี่ยก็มีประโยชน์อยู่หลายหลายอย่างนะครับ เช่นอย่างว่า ตัดออกมาแล้วสามารถไปคุมโคนต้นไม้ได้ ได้ประการหนึ่งก็เอาไปใจเป็น ไฟค้า มุงหลังคาได้ครับ แล้วก็นำไปให้สัตว์กินได้ นำไปใจจักสานได้ แล้วก็ นำมาทำแปลงปุ๋ยหมัก ได้ครับ ครับกิจกรรมที่ผมทำอยู่นี่นะครับ ก็ทำให้ผมได้มีครอบครัวอบอุ่นนะครับ เอ่อได้มีการลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ขึ้นครับตัวผมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถึงฤดูลำไยผมก็ได้ขายลำไย ถึงฤดูขายส้มโอผมก็ได้ขายส้มโอ อย่างข้าวโพดนะครับ ผมก็ได้ขายเป็นเงาะ ผมก็ได้ขายเป็นเป็ด เป็นไก่ เป็นหมู อย่างอย่างสิ่งเหล่านี้แหละครับ ผมก็ได้ขายเป็นประโยชน์ครับ เป็นรายได้ขึ้นครับครอบครัวเรือนของผมปีไหนก็ นับได้ว่าเป็น หลักหลายแสนนะครับ ก็จึงทำให้ผมมีเป็นครอบครัวอบอุ่น เป็นครอบครัวที่เศรษฐกิจพอเพียง ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ และก็แห่งประการหนึ่งทำให้ผมได้ลดหนี้สินลงไป และผมก็มีความ เอ่อมีความอบอุ่นในครอบครัวของผม ครับคุณงามความดีของผมที่ทำ กับชุมชนเนี่ยนะครับ ผมจะทำไปเรื่อยๆ จนหมดลมหายใจจนชีวิตจะหาไม่นะครับ การทำความดีของผมนี่จะน้อมเกล้าถวายครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผมจะขอเดินตามรอยพระยุคลบาทจนกว่าชีวิตของผมจะหาไม่ครับ